สวัสดีครับ วันนี้ Drive Tripper เรามาชมรอบคันในการพบปะกันครั้งแรก กับ Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับในประเทศไทยเรานั้นจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นย่อย คือ อี แอล EL Plus และคันนี้คือรุ่นท็อปนะครับ รุ่น RS เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo ใหม่ โดยขยับจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที ขณะเดียวกันแรงบิดก็เพิ่มจาก สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที เป็น สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที และมีอัตราประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ทุกรุ่นตกแต่งก็จะมี Honda Sensing ระบบความปลอดภัยติดตั้งมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับ และที่ผมถืออยู่นี้ก็เป็น คีย์การ์ดนะครับ เปลี่ยนจากกุญแจเรามาเข้ารถ Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด ด้วยระบบคีย์การ์ดครับ พกพาสะดวก ไฟขับขี่ในเวลากลางวันจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนรูปทรงที่คุณเห็นด้านหน้าขณะนี้ทรงมนกลมในรุ่นตกแต่ง RS ก็มีสัญลักษณ์ RS สีแดงติดอยู่ที่กระจังหน้านี้ก็คงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วสำหรับ Civic ในเจเนอเรชันที่ผ่านมา ตรงนี้เป็นพลาสติกเป็นช่องลมครับ เป็นพลาสติกด้านไม่ได้มีความมันเงาแต่อย่างใดนะครับ แต่ตรงนี้จะเห็นความโหนกนูนขึ้นมา เรียกว่าเป็นดีไซน์ใหม่ในยุคใหม่ของ Honda Civic ครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้ออลอยสีดำด้านขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ถ้าเข้าคู่กับตัวถังสีขาว ก็ดูใน ทรวดทรงซุ้มที่เป็นสปอร์ตนะครับ ยางนี้จะเป็นยางของโยโกฮาม่านะครับ เป็นยางโกโกฮาม่า Advanced ดี บี Decibel ครับ ซึ่งก็ต้องลองขับดูนะครับว่า ทั้งเรื่องของการออกแบบและยางเนี่ยจะช่วยลดเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารได้มากน้อยแค่ไหนครับ การตกแต่งในรุ่น RS ในส่วนที่เป็นสีดำในส่วนอื่นๆก็มีนี่ตรงนี้นะครับที่กระจกมองข้างตรงนี้ยังอยู่เช่นเดิมนะครับ Honda Lane Watch ด้ามเปิดประตูสีดำนะครับ ทั้งสองฝั่ง ตรงเสา B นี่นะครับตรงเสากลางตรงนี้เป็นตกแต่ง piano black ขอบประตูไม่มีโครเมียมนะครับเป็นแนวสีดำทั้งหมด บนหลังคานะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำครับจะเห็นว่าหลังคาแนวหลังคา slope เหมือนรถคูเป้ครับ และนี่ครับสปอยเลอร์ ด้านหลังก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันกระดกขึ้นมานะครับตรงนี้เป็นดีไซน์ด้านซ้ายและด้านขวาจะสูงกว่าปกตินะครับเว้าลงตรงกลางเป็นสอง step ครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้ครับ ตรงด้านล่างของกระจกหลังไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และด้านล่างก็มี ไฟสะท้อนแสงอยู่ที่ ขอบกันชนทั้งสองฝั่งเสริมภาพลักษณ์ความเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นนั่นก็คือปลายท่อคู่ครับออกฝั่งละจุดความจุของห้องสัมภาระค่อนข้างกว้างนะครับ ใต้พื้นห้องสัมภาระก็เป็นยางอะไหล่ไซส์เล็กนะครับแล้วก็มีเครื่องมือที่ตระเตรียมไว้ในยามฉุกเฉินด้านอันนี้นะครับใต้ฝากระโปรงหลังมีการบุอย่างเรียบร้อยรวมถึงตรงช่วงนี้นะครับก็บุให้อย่างเรียบร้อย การตกแต่งภายในใหม่นะครับตรงนี้เป็นช่องแอร์หมุนซ้ายขวาโดยจะหมุนอยู่แค่ช่วงนี้นะครับช่องแอร์ที่ออกมา ตรงนี้ก็ปรับเปิดปิดแอร์ครับ ถัดมานี่ภายในด้านในตะข่ายก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ไม่ได้เป็นช่องแอร์แต่ประการใดช่องแอร์ก็จะอยู่แค่ในช่วงของที่มีมือหมุนนะครับ เป็นลายตะข่าย ดูทันสมัยครับ ขณะที่ล้อมรอบข้างในด้านในนั้นก็จะเป็น แบบสีดำเงาครับ ที่แผงประตูนะครับเป็นตกแต่ง piano black นะครับเห็นไหมครับแล้วก็เดินด้ายสีแดงแล้วด้ามเปิดนี้เป็นอลูมิเนียมด้านนะครับ เบาะเป็นเบาะ ผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า บรรยากาศห้องโดยสารเป็นอย่างไรนะครับ ดูเลื่อน มา พวงมาลัยดึงเข้าดึงออกเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ครับมีระบบ Paddle Shift พวงมาลัย ดูเป็นสปอร์ตนะครับพวงมาลัยหุ้มหนัง และบรรยากาศโดยรอบนะครับนี่ตรงนี้ โดดเด่นออกมาเลยสำหรับเครื่องเสียงยุคใหม่หน้าจอนะครับ ไอคอนก็อย่างอาจจะคุ้นเคยคุ้นตาของ Honda อยู่นะครับ มีระบบต่างๆให้ใช้อย่างมากมายนะครับ ทางตรงนี้คือทริปน้ำมันฮะจะบอกว่าเหลือเท่าไหร่ เอฟ เอ็ม Phone Navigation ระบบนำทางนะครับ ติดตั้งมาพร้อมกับตัวรถ Bluetooth Smartphone Connect ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนของ อคุณได้ แป้นเบรกแป้นคันเร่ง ตกแต่งอลูมิเนียมแบบสปอร์ตนะครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้จะเห็นได้ว่า จะมีลักษณะโทนสีดำครับกดเข้าไป ก่อนสตาร์ท กดอีกทีหนึ่งอ่าโชว์ที่หน้าจอแล้วครับ เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมด ส่วนตรงนี้นะครับก็คือ Honda Lane Watch ซึ่งเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ที่คอนโซลเกียร์นะครับ จะมี Drive Mode เลือกโหมดการขับขี่ซึ่งปรับได้ถึงสามระดับก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ Normal เดี๋ยวผมจะขยับไปที่โหมดอื่นอันนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ จะเห็นได้ว่า เปลี่ยนเป็นสีแดง Normal อันนี้ชิลๆสบายๆและโหมด Eco นะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Econ มาตรงนี้นะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮช่องวางแก้วน้ำขนาดใหญ่สองช่องนะครับหัวเกียร์ตรงนี้หุ้มด้วยหนังเดินด้ายแดงตรงนี้เป็นที่วางสมาร์ทโฟนสำหรับชาร์จไฟแบบไร้สาย ระบบแอร์ดูนะครับ ตรงนี้นะครับตรงที่หมุนเนี่ยจะมี texture อยู่หน่อยนะครับสำหรับผิวสัมผัสดูหรูหราเลยทีเดียว จากการที่เห็นภายนอกนะครับว่าเป็นรถที่มีหลังคา ลาดเอียงคล้ายๆรถคูเป้นะครับเมื่อเข้ามานั่งแล้วจะสังเกตได้ว่าที่เบาะหลังข้างๆผู้นั่งนะครับเข่านะครับจะมีการโค้งเว้าของตัวเบาะ แต่ว่าเมื่อนั่งแล้วตัวเบาะจะมีลักษณะของบุ๋มนิดนึงนะครับผลุบลงไปก็ดูแล้วนั่งสบายนะครับหลังคาคือถ้าเอนผมเอนลงไปเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณกำปั้นมือผมนะครับแนวนี้นะครับอยู่ที่ศีรษะผมถึงจะชิดหลังคาก็ถือว่าไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับก็ต้องลองมานั่งดูแล้วแต่สรีระของแต่ละท่านนะครับอันนี้ขาที่นั่งตามสภาพปกติ ก็ยืดได้ผ่อนคลายนะครับแต่ผมชอบตรงที่มันมีความบุ๋มแล้วก็รับกับสรีระครับ ระหว่างเบาะคู่หลังนะครับก็มีที่พักแขน พร้อมที่วางแก้วน้ำครับ มีช่อง ยู เอส บี สอง จุด แต่ว่าไม่ได้มีช่องวางของใดๆนะครับมีแต่ช่อง ยู เอส บี สอง จุดไม่มีเก๊ะ ใส่ของหรือวางสมาร์ทโฟนไม่มีนะครับไม่มีช่องเสียบเอกสาร ด้านหลังเป็น โล้นๆเลยนะครับเป็นหนังโล้นๆเลยจะมีเฉพาะ ช่องเสียบเอกสารสำหรับ ด้านหลังเบาะผู้โดยสารเท่านั้นครับ เมื่อเห็นจากรูปโฉมภายนอกของ Honda Civic Generation ที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเพราะมันเป็นดีไซน์ยุคใหม่แต่ในด้านการใช้งานนะครับก็ยังต้องรอการทดสอบรอการขับขี่เพราะว่าเครื่องยนต์มีการปรับพละกำลังและแรงบิดฉะนั้นฟีลลิ่งการขับขี่ในตัวถังใหม่น้ำหนักใหม่แพลตฟอร์มใหม่ก็จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด สวัสดีครับ